สวัสดีค่ะทุกคน onomil ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Out of Sight นะคะ จะเป็นตัว demo นะ มิวขอไปลองเล่นก่อนว่าสนุกไหม Play demo กันเลยค่ะ
Good night, Sophie.
ราตรีสวัสดิ์นะโซเฟีย เอ้ยโซฟี
Teddy, I'm scared.
เท็ดดี้ ฉันกลัวจังเลย
I've been here for so long,
ฉันอยู่นี่มานานมาก
and I don't want to be here anymore.
แล้วก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วอ่ะ
Wait,
เดี๋ยว
what's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Teddy?
เท็ดดี้
Can you see me?
เห็นฉันไหม
You can see.
เธอเห็น เธอมองเห็นเหรอ
This is our chance.
นี่แหละโอกาส
We need to get out of here.
ของเราโอกาสที่จะหนีออกไปจากที่นี่ โอ้ โอ้ เราคือเท็ดดี้เหรอคะ โอเค มา หยิบเท็ด ดี้
You can be our eyes
เธอจะเป็นดวงตาให้กับฉัน
and I'll get us out.
แล้วจะพาเราหนีออกไป โอเคครับผม เดิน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  มีอะไรให้หยิบ โอ้ เกมนี้ดีเลยค่ะ ไม่หัวโยกนะ ดีมาก ดีมากๆ เกมไม่หัวโยก เป็นเกมที่ดี ไปไหนต่ออะ ห้องน้ำเหรอ โอ้ เอ๊ะเก้าอี้ โอเค โอเค
I'll have to place you down.
ฉันต้องวางเธอลงตรงนี้ โอเควางเท็ดดี้
There,
ลง
where you're comfortable.
เธอจะได้ สะดวกเนาะ โอเค แล้วเราก็กดเดิน อ๋อ เดินน้องได้ แล้วก็อยากจะหยิบอะไรให้กดโฮนะคะ แล้วก็สามารถ อ๋อ ดันได้ มันน่าจะเป็น puzzle นะคะ เกมนี้น่าจะเน้น puzzle บางอย่าง โอเค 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 โอ้ นี่ไง แล้วเราก็จะมีทางไปต่อ แล้วเราก็มาหยิบเท็ดดี้ โอเค อุ้ย ไม่ยาก น่าสนใจมากค่ะเกมนี้ แล้วเราก็ไปนะ รอด ปึ๊บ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 
I haven't seen anything for such a long time.
ฉันไม่มองอะไรไม่เห็นมานานมากๆแล้วอ่ะ โอ้อยากใยเต็มไปหมดเลย น่าจะตอนนี้หัวเนี่ยเต็มไปอยาก
How can you see for me, Teddy?
ใย เธอมองเผื่อฉันด้วยได้ไหมเท็ดดี้ โอเค ยังไงต่อ
What is this?
นี่มันอะไร รถ อ้าวของเล่นเหรอ อ๋อ เหมือนจะเป็นของบางอย่าง ขอบคุณครับคุณออโต้หนึ่งสมาชิกนะ คุณซีดได้ยินดีด้วยครับ ตอนนี้ก็เหมือนเราแค่มาเก็บของเล่นน่าจะเป็นความสำเร็จบางอย่างนะ โอเค แล้วเราก็ไปกันต่อ ขึ้นบนค่ะ
Are you a miracle?
นายเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า โอ้ โอเค ไปต่อ โอ้ ว้าว ฮึบ เหมือนต้องรอดไปนะ ทำไงอ่ะ อ๋อ ต้องวาง teddy อ่ะ teddy วาง เสร็จแล้วเราก็ต้องทำ puzzle ต่อนะ ต้องไปไหนต่อ กระโดดโดยใช้ space สวัสดีครับคุณมิยอน จ่ายแจกหนึ่งกล่องเสียงน่ารัก แล้วไงต่อ ไปไหนวะ คือตัวเรา ทำได้แค่แหงนขึ้นแหงนลง อ๋อ มองขวาได้ อ่ะ ทำไงต่อวะ โอเค ต้องไปทางนู้นปะแล้วก็อ้อมมาปะ อ่ะ อ้อมมา อ่ะ แล้วไงต่อ หยิบ อ๋อ ถูกไหมเนี่ย ก็คือเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ คือเหมือนต้องวางหมีก่อน วางหมีปุ๊บ เราขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ปีนต่อใช่ไหม เอาไม่ใช่ ทำไงวะ ปีนนี้ เอ๊ะ อันนี้มันก็เดินลงอะดิ หรือว่าถูกแล้ววะ ถูกแล้วมั้ง ที่นี่ที่ไหน อ้าว ทางเดิม <laughs> แมปมันมีแค่นี้ฉันยังหลงอีกเหรอ อ๋อ อันนี้หรือเปล่า แมปมันก็แค่นี้ onomil ยังหลงได้อะ
Is it always this dark in here?
ที่นี่มันมืดตลอดเวลาเลยหรือเปล่านะ อ๋อ
Can you see a good place for you to sit?
เธอมองที่ที่เธอจะสามารถนั่งได้ไหม นั่งเหรอ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ตรงนู้น onomil นักหลงทางนะครับผม ที่ง่ายๆโง่ๆก็หลงได้เรื่องปกติ อะไรไงต่ออะ ลองทำอะไร หันมอง หันมอง อ๋อ เราต้องขึ้น ขึ้น ขึ้น โดด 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 อ๊อฟ โอเค
I can push it down.
ฉันสามารถผลักมันได้นะ แล้วก็หยิบปุ๊บ แล้วก็โฮไว้ แล้วก็ผลักไป ฮึบ แล้วเราก็สามารถปีนไปทางด้านนู้นได้ครับผม มันรู้สึกมันจะเสียงดังไปหน่อยนะ โอเค หยิบ เท็ดดี้ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ปึ๊บ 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 อ๋อ แล้ว
I need my hands.
ฉันต้องการ ใช้มือ แสดงว่าต้องวาง teddy ก่อนเหรอ แล้วก็ใช้มือ โอเค วาง teddy ก่อนแล้วก็เราขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ใช้มือปึ๊บดันขึ้น เออ โอเค เสร็จแล้วก็ไปเอา teddy กลับ เฮ้ย เกมนี้โคตรน่าสนใจเลยว่ะ สงสัยมิวจะได้เสียตังค์ซื้อตัวเต็มแน่นอนนะ น่าจะสนุก เนื้อเรื่องก็น่าจะลุ้นๆด้วย อันนี้ demo นะ demo ใช่ใช่คล้ายๆ Little Nightmare ค่ะ ผสม Among the Sleep ใช่ โอ เค
We're not allowed out here.
เราไม่ได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ สู้ๆขอบคุณครับ saving นะ เสียงอะไรอะ ได้ยินไหม อุ้ย ทำไงอะทำไงอะ ไปแล้วเหรอ มีเสียงคนร้องเพลง ไปทางไหนอะ ไม่ใช่ทางนี้ หรือว่า ทางนี้เหรอ เขาอาบน้ำเหรอ อุ๊ยหนู โอเค
I hope she doesn't find us here.
ฉันหวังว่าเธอจะไม่เห็นเรานะ โอเค โอเค ต้องวาง teddy ก่อน
I can lift you up.
อะไรวะ อะไรวะ ทำไมเสียงมันใกล้มากอะ อ๋อ เราสามารถโฮ teddy แล้วเอาไปนั่งบนที่สูงได้นะคะ โอเค แล้วเราก็เดินน้อง โอเค แล้วก็ปีน โอเค โอเค แล้วก็เดินมา เดิน อ้าว ติดเชียแต่ว่า เดินที่แค่ ติดอะไร หรือว่าทำผิด ปะ ดึงกลับ พอมาแล้วเราโดดได้ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แล้วก็โดดไม่ได้ ปีนตรงนี้เหรอปีนได้ปะ ผมว่าแปลกๆแล้ว ติดฝาตู้เหรอ เดี๋ยวนะ เท็ดดี้ไม่มีประโยชน์เลย ขอโทษพอดีว่าเท็ดดี้เพิ่งมองเห็นเป็นครั้งแรกเท็ดดี้ก็หลงเป็นเหมือนกันนะ อย่าเพิ่งโทษเท็ดดี้สิวะเท็ดดี้ก็หลงเหมือนเธอนี่แหละ เท็ดดี้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ยกูปีนไม่ได้ทำไมปีนไม่ได้ มึงนะ แปลกๆแล้ว เท็ดดี้ไม่ได้เรื่องเลยสั่งให้น้องเดินไปเดินมาแล้วมันก็ไม่ได้ แล้วมันต้องดึงขึ้นดึงลงดึงออกดึงเข้าอ๋อมันต้องผลัก
What? Is that you, Clayton?
เสียงอะไรอ่ะ
We have to be quiet, Teddy.
เราต้องเงียบเข้าไว้นะเท็ดดี้ ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันเสียงดังไปนิดนึงแต่นั่นเธอทำเสียงดังเองนะไม่ใช่ฉันซะหน่อย เท็ดดี้ นายนี่มันโคตรไร้ประโยชน์เลย ทะเลาะกับหมีนะทะเลาะกับหมีทะเลาะกับหมี เหมือนไม่มีอะไรทำทะเลาะกับหมีแทน โอ๊ยไปทางนี้ได้เหรอมันคืออะไรเอาทางเดิมนี่หว่า แล้วจะมาไหมอ่ะ ผมต้องไปทางนู้นป่ะ เหมือนจะไม่ใช่ฮะน่าจะไปทางตะกี้อะถูกแล้ว เอาหน้าผลัก ไม่ได้โอเค สงสัยต้องไปทางตะกี้นะ ถูกแล้ว ลงวับ โอเค ไปต่อ อยากใยน่าจะเต็มหัวน้องแล้วค่ะตอนนี้คือแบบอยากใยเต็มหัวมาก มีได้ยินเสียงประตูนะคะได้ยินเสียงประตู ชิบหาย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  ไม่นะ
Soon, soon, soon.
เอ๊ะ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  ไปได้ปะ โอเค โอเค ยังไงต่อยังไงต่อไงต่อ อ๋อเรามีทางลงอยู่นะ เซฟนะ
How do we get to the other room?
เราจะไปอีกห้องนึงได้ยังไง เท็ดดี้ ขอร้องล่ะ ครั้งนี้นายต้องบอกทางฉันดีๆนะ ฉันจะพยายามนะ อุ้ยเหมือน Little Nightmare เด้ โอเค อ๋อเจอแล้วไงต่อ ผักเหรอ หืม อ้าว หยิบ โอเค เร็วเข้าเร็วเข้า ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะอ๋อ เราต้อง ไม่ได้เหรอ เหมือนเราต้องปีนไปก่อนแล้วก็มาอ้อมมาเอาเท็ดดี้เหรอคะ โอ้โอเค แล้วไงต่อ แล้วก็ต้องไปทางนู้นใช่ปะอ้อมไปไหนอะไกลเลยเหรอ อ้าว ทางไหนวะ หลง ทางนี้มั้ง อ๋อแล้วเราก็ต้องอ้อมทางนี้หรือเปล่า ปึ๊บ แล้วก็เข้าขวาเอ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะย่องย่องอ๋อย่องย่องมาเอาเท็ดดี้ด้านนี้ ย่องย่องมาเอาด้านนี้มาแล้วก็หยิบโอเค ไปต่อ จากนั้นเราก็ค่อยไปทางด้านนู้นไปพร้อมเท็ดดี้นะ อยากใจเต็มหัวมากอยากใจเต็มหัวมากกลับบ้านไปต้องใช้ซันซิล ในการสระผมแล้ว โอเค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  ค่อยๆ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  มีหนูลงมานะครับผม save นะ save แล้วนะ save แล้วนะ มีหนูออกมาเตะอุ๊ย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 อะไรคะเนี่ย
Is this place?
ที่นี่มันที่ไหนกัน ยังไงต่ออะ เท็ดดี้ เราต้องไปทางไหนอะ ฉันว่านะเราน่าจะเดินไปทางนั้นแหละแต่จะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้ด้วยแล้วล่ะอ้าว
The window! Can we get out there?
นั่นมันหน้าต่างเราน่าจะออกไปได้นะ จะดีเหรอ เท็ดดี้เราไม่มีทางเลือกแล้วนะ ไปดีไปดี ต้องไปแล้วแหละมีทางเดียว โอ๊ย โอ้ไม่
You're not allowed to leave.
เธอไม่มีได้รับอนุญาตให้ออกไปโซฟี
Clayton!
เคตัน
Sophie is out of her room!
โซฟีออกจากห้อง เอาเธอกลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้
Bring her to me! Now!
ได้ครับ
Yes, milady.
นายหญิง
I'll bring her to your
เดี๋ยวจะเอาตัวมาให้เดี๋ยวนี้เลย
ritual.
เฮ้ย demo โคตรหนุกเลยว่ะ จบแล้วนะ นี่คือจบ demo แล้ว ขอบคุณที่เล่นนะ ก็สามารถซื้อเกมเต็มได้ที่ทาง Steam นะ onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ